MicroSD Card ของ Suneast แต่ละรุ่นเหมาะกับใครบ้าง
รุ่นแรกนั่นก็คือ Suneast Go Series เป็น MicroSD Card แบบ V30 และมีมาตรฐาน UHS-1 ประสิทธิภาพสูงทั้งด้านความเร็วและความคงทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานที่มีการบันทึกข้อมูลอย่างต่อเนื่องและหนักหน่วง DDR 200 มีความเร็วในการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 185 เมกะไบต์ต่อวินาที ความเร็วในการเขียนสูงสุดอยู่ที่ 150 เมกะไบต์ต่อวินาที SDR 104 มีความเร็วในการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 98 เมกะไบต์ต่อวินาที ความเร็วในการเขียนสูงสุดอยู่ที่ 90 เมกะไบต์ต่อวินาทีคุณสมบัตินี้เหมาะกับใครบ้างล่ะ แน่นอนว่า V30 นั้นเหมาะกับผู้ที่ชอบถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงอย่าง 4K เพราะมีความเร็วในการอ่านเขียนที่สูงทำให้ได้ภาพวิดีโอที่ลื่นไหล 2. ผู้ใช้งานกล้อง Action Camera เช่น DJI ที่ต้องการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงระดับ 4K และต้องการการ์ดที่รองรับความเร็วในการอ่านเขียนที่เสถียร รุ่นที่ 2 นั่นก็คือ Go Series DDR 225 Series รุ่นนี้ดูภายนอกแล้วมีความคล้ายกับรุ่น Go Series รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปในโหมดของ DDR 225 จะมีความเร็ววิ่งสูงสุดอยู่ที่ 208 เมกะไบต์ต่อวินาที ความเร็วขนาดนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในการถ่ายโอนข้อมูลสำหรับผู้ใช้ card reader ที่รองรับ DDR 225 คุณสมบัตินี้เหมาะสำหรับการถ่าย 4K กล้อง Action Camera กล้องติดรถยนต์ กล้องวงจรปิด และที่พิเศษกว่ารุ่น Go Series ก็คือ DDR 225 ที่มีการถ่ายโอนข้อมูลเร็วกว่ารุ่น Go Series รุ่นปกตินั่นเอง รุ่นที่ 3 ก็คือ V60 Series สำหรับผู้ที่ชอบถ่ายงาน 4K 60 เฟรมต้องตัวนี้เลยครับ เพราะเป็นรุ่นที่มีความเสถียรสูงในการถ่ายวิดีโอที่มีคุณภาพสูงลื่นไหล เพราะรองรับ UHS-2 มาด้วยความเร็วในการถ่ายโอนสูงสุดอยู่ที่ 280 เมกะไบต์ต่อวินาที และความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 100 เมกะไบต์ต่อวินาที ถึง 200 เมกะไบต์ต่อวินาที ตามลำดับความจุของรุ่นคุณสมบัตินี้เหมาะกับใครบ้าง ผู้ที่ชื่นชอบในการถ่ายวิดีโอที่มีความละเอียดสูงถึงระดับ 4K 60 เฟรม 2. ผู้ใช้งานกล้อง Action Camera หรือ Dash Cam และมาถึงรุ่นเล็กที่สุดของ Micro SD Card แบรนด์ Suneast นั่นคือ Suneast Ultimate Orange Series รุ่นนี้มีความเร็วในการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 95 เมกะไบต์ต่อวินาที ความเร็วในการเขียนสูงสุดอยู่ที่ 80 เมกะไบต์ต่อวินาที เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ Memory Card ในการเก็บวิดีโอจากกล้องวงจรปิดหรือกล้องหน้ารถที่มีความทนทานสูง เพราะสามารถทนความร้อนได้ตั้งแต่-25 องศาถึง 85 องศาเลยทีเดียวครับ
หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Suneast Thailand หรือ Advanced Photo System และร้านขายกล้องชั้นนำทั่วประเทศอย่าง Zoom Camera ได้เลยครับ